สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ เราจะพาทุกคนเข้าไปเปิดสร้างรายได้ง่ายๆทางแอป วาย ที Studio เดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยนะคะอ่าเรามีแอป วาย ที Studio นะคะที่ลิงก์กับช่อง YouTube ของเราเสร็จให้ดูตัวนี้นะคะมันยังไม่เปิดสร้างรายได้มันจะเป็นลักษณะสีนี้เนาะตัวที่เปิดสร้างรายได้เราจะมีลักษณะสีนี้นะคะกดเข้าไปที่วิดีโอ กดเข้าไปที่ดินสอนะ จะเห็นคำว่า monetization หรือเปิดสร้างรายได้ตรงนี้มันปิดอยู่นะคะ กดเข้าไป เห็นคำว่ามันปิดไหมคะ สร้างรายได้มันปิดอยู่อ๋อตัวตัวนี้นะคะ ตัวสามเหลี่ยม แล้วก็กดคำว่า on เปิดนะคะ เสร็จนะคะ ออกมากดบันทึก ก็จะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวแล้วนะคะทุกคนนะ ตัวสร้างรายได้นี้มันเป็นสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ออกมาอีกนะคะอ่ามันเหมือนกันเลยนะคะ เปิดสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกขั้นตอนที่สองนะคะ เปิดสร้างรายได้ทางหลังบ้าน วาย ที Studio โดยเข้าทาง Google Chrome เนาะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าทาง Google Chrome นะคะ เปิดสร้างรายได้ทาง Google Chrome จะเห็นว่าตัวคลิปนี้นะคะ มันยังไม่เปิดสร้างรายได้นะอ่าเราสามารถเปิดสร้างรายได้ทางตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนนะ เปิดสร้างรายได้ทางตรงนี้แล้วเลยกด on แล้วก็กด save นะคะอ่าหรือเราจะมาเปิดสร้างรายได้ทางตรงนี้นะคะ กดที่ดินสอนะคะอ่ากดที่ดินสอเสร็จกดที่ตัว S นะคะนะพอเรากดที่ตัว S เราจะเห็นว่าสร้างรายได้มันยังปิดอยู่นะคะ ให้จิ้มที่สามเหลี่ยมเปิดนะคะ แล้วก็กดตกลงเนาะกดตกลงตรงนี้นะคะอ่าให้เราอย่าลืมกดเซฟมันด้วยนะคะอ่าพอเรากดเซฟนะคะ เขียวขึ้นสร้างรายได้เขียวขึ้นนะ หลังจากนั้นเราให้เราสังเกตโฆษณานะคะว่ามันมีไหมนะอ่ามาดูตัวขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามนี้คือเราต้องการแอดโฆษณาใส่คลิปวิดีโอของเรา คลิปที่สามารถจะแอดโฆษณาใส่ได้ต้องมีความยาว แปด นาทีขึ้นไปเนาะถ้าต่ำกว่านั้นคือไม่สามารถที่จะแอดโฆษณาใส่ได้ แล้วแต่ YouTube เขาจะใส่ให้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราต้องการแอดโฆษณาใส่นะอ่ะแอดโฆษณาใส่ให้เราสังเกตตรงนี้คำว่า learn more นะ แล้วจะมีคำว่าจัดการ Miro นะคะ ให้กดจิ้มคำว่าจัดการนะคะอ่ะเราจะเห็นว่าคลิปตัวเนี้ย รถเคยใส่ไว้แล้วนะคะเออรถเคยใส่ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวรถจะทำการลบออกนะคะอ่ะดูนะ ตอนนี้ เราทำการลบออกแล้วนะ ถ้าทุกคนเข้ามาทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าโฆษณามีตัวเดียว โฆษณามีแค่หัว ท้ายไม่มี โฆษณามีแค่ตรงกลาง หรือไม่มีโฆษณาแอดใส่เลย จะขำนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะ อ่ะ วิธีการแอดโฆษณานะ ให้สังเกตดูว่าเห็นขีดตรงที่นี้ไหมคะ แล้วบอกนาที ตรงนี้แหละค่ะ จุดตรงนี้แหละค่ะ ที่คุณควรจะแอดโฆษณาใส่นะคะ อ่ะ ที่ YouTube เขาบล็อกบล็อกบล็อกไว้ให้นาทีตรงนี้ คุณควรจะเลื่อนตัวนี้นะคะ เลื่อนเข็มไมค์ตัวนี้นะคะ เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปนะคะ เออ เลื่อนได้นะคะ อ่า หลังจากนั้นคุณจะแอดโฆษณานะคะ อ่า ใส่ไปนะคะ เลื่อนมาตรงที่เขาบล็อกไว้นะคะ ขีดบล็อกไว้ นาทีบล็อกไว้ เราก็แอดโฆษณาเราใส่ เพื่อสร้างรายได้เนาะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ อันตัวท้ายนี้คุณจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เรื่องของคุณเนาะ เสร็จแล้วให้กดคำว่า continue หรือดำเนินการ หลังจากนั้นคุณดำเนินการเสร็จ อย่าลืมกด บันทึกกด save นะคะ อ่ะ คุณอยากรู้ว่า อุ๊ย มันเข้าจริงหรือเปล่า มัน มัน มันได้ไหมอย่างเงี้ย กดเข้าไปที่เดิมนะ พอกดเข้าไปที่เดิมคุณเห็นไหมคะ โฆษณาเรียงเป็นแถวเลยนะคะ เห็นไหม โฆษณาที่คุณวางเนี่ย ที่โรสวางเรียงเป็นแถวเลยนะคะทุกคนนะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ เราด้วยเนาะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ที่เข้ามาดูแล้ว ได้ ข้อมูลได้คำแนะนำได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ การแอดโฆษณาคือการสร้างรายได้นะคะ อย่าลืมว่าโฆษณา คือรายได้ของเรา ถ้าไม่มีโฆษณาเราก็ไม่มีรายได้ตรงนี้เนาะะเพราะฉะนั้นนะคะ การแอดโฆษณา แอดพอเหมาะ แอดใส่พองาม อย่าใส่ถี่จนเกินไป อย่าใส่ ห่างจนเกินไป ให้ดูว่า YouTube เขาบล็อกให้คุณแค่ไหน แล้วก็ดูที่ความพิจารณาของคุณว่าคุณจะใส่เอาแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณใส่เยอะมากเกินไป เพื่อนก็ไม่อยากเข้ามาดูนะคะ ใส่แค่พอเหมาะ ใส่แค่พองาม ก็เหมือนคุณ เวลาคุณไปเจอโฆษณาเยอะๆ คุณก็ยังไม่อยากดูใช่ไหมนะ ตรงนี้ใจเขาใจเรานะคะอ่ะในการแอดใส่โฆษณาก็ใช่ว่าโฆษณาจะวิ่งเข้าทุกบล็อกนะคะเอ่อโฆษณาจะวิ่งเข้าทุกแอดที่เรากดใส่นะ บางทีเราใส่ ห้า มันเข้ามาแค่สามตัว เออ บางทีเราใส่ ห้า มันเข้ามาแค่สี่ตัวนะคะ เออ บางทีมันเข้าเต็มห้าตัวเนาะ แต่มันก็ดีกว่าที่ว่ายูเขาใส่ให้นะ บางทีเขาใส่ให้ตัวเดียว มันไม่วิ่งเข้าสักตัว บางทีเขาไม่ได้ใส่ให้เลย โล้นเลย คุณไม่มีโฆษณาเลย ไม่มีโฆษณาที่จะวิ่งเข้าเลย ตรงนี้นะคะ เออ มันถึงทำให้คุณไม่มีรายได้ มันถึงทำให้เหรียญของคุณมันลดลงนะคะ อ่ะ ช่วงตรงนี้เนาะ เพราะว่าคุณไม่มีโฆษณาวิ่งเข้า เพื่อนก็ไปดูไม่มีโฆษณาเลยนะคะ บางทีเพื่อนไปดูแค่สามนาทีหรือหนึ่งนาที เพื่อนคอมเมนต์แล้ว แล้วเพื่อนเปิดดากหนีแนบเลยนะทุกคนนะ สังเกตดูนะ จริงไหม ยังไม่ทันได้ชมโคให้เราเลยนะคะ เฮ้ย มันเปิดดากหนีแนบเลยอะนะ เออ กลัวได้เจอโคนะคะ ก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีเนาะ ก็ใจเขาใจเรานะคะ วันหนึ่งที่เราได้ขึ้นมาสร้างรายได้ เราจะรู้เองว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะ โฆษณาคือรายได้ของเรานะคะ เออ ถ้าเราอยากให้เพื่อนมีรายได้นะ เราก็ต้องเลี้ยงโคให้เพื่อนหน่อยนะคะ วันหนึ่งที่เราขึ้นมานั่งสร้างรายได้ เออ เพื่อนเขาจะได้นั่งเลี้ยงโคให้เราบ้าง แต่ถ้าว่าโคมันยาวไป เราดูแค่สองนาทีสามนาที ก็กดข้ามได้แล้วนะคะ ยังไงก็ได้แน่นอน ยังไงเพื่อนก็ได้แน่นอนเนาะ อ่ะ แล้วในการชมโคเนี้ย มันก็ขึ้นแต่ละประเทศ ค่าเงินแต่ละประเทศ เรทด้วยนะ อ่ะ ที่ว่าเขามาชมแล้วเราได้เยอะได้น้อยนะคะ อ่ะ ตรงนี้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากความรู้ตรงนี้ไว้กับเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้อย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์ให้กับตัวท่านเองที่เข้ามารับชม แล้วก็ อาจจะไปแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่เขากำลังแบบมือใหม่อย่างเงี้ย เออ เราอยากแนะนำเขาก็สามารถที่จะนำไปแนะนำเขาได้แบบถูกหลัก ถูกวิธีเนาะแบบไม่โกงนะคะเออเพราะว่ายูเขามีแอปมาให้เรา เราต้องใช้แอปของเขาใช่ไหมเออ มันไม่ผิดหรอกนะคะเออ นะ ถ้าผิดเขาก็คงไม่ออกมาให้เราใช่ปะนะอ่ะตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปจริงๆแล้วนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ บ๊ายบายนะคะ